เนี่ยมหากาพย์ของการกระชากหน้ากาก วงการแพทย์ของคุณณวัฒน์และต้นตอของประยุทธ์ยึดอำนาจที่มาจากกปปส.สลิ่มจันทานบรรดาดาราช่อง3และสนธิยึดสนามบินกรุงเทพเมื่ออดีตนะคะ ไอ้สนธิถึงกับเต้นค่ะออกมาแถว่าคุณณวัฒน์ไม่มีราคานะ ไอ้สนธิแซ่ลิ้มมึงกลับไปช่วยพ่อสีจิ้นผิงมึงเถอะน้ำท่วมที่จีนจนมันหลอนแล้วอะไอ้สีพ่อมึงมันกลัวโรคระบาดในจีนเพราะน้ำท่วมนี่โรคระบาดจะตามมาแน่นอนตอนนี้ขี้มันขึ้นสมองแล้วตาเหลือกรีบสั่งไฟเซอร์กับโมเดอร์นาให้ประชาชนมันเพราะมันเคยฉีดชิโนฟาร์มนะมีสิทธิ์กลายพันธุ์นะจ๊ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะเงินทองที่มันยึดของอีนักโทษหญิงซีรินทร์ทางจิ้นผิงเนี่ยมันก็ยังเพียงพอต่อการเยียวยาได้บางส่วนคนบ้านพ่อมึงนะไอ้สนธิมันไปกว้านซื้อโรงแรมและอสังหาริมทรัพย์ทั่วเอเชียและทั่วโลกที่เขาส่วนเซด้วยพิษโควิดเนี่ยนะไอ้เจ๊กเจียไตไอ้เจ๊กลิ้มผัวลับอิริกลับไปช่วยพ่อมึงซะรอบนี้สาหัสนะน้ำท่วมนี่แค่เริ่มต้นฤดูกาลน้ำแม่น้ำคงคานี่จะท่วมฟ้าปักกิ่งเหอหนานซินเจียงและเหอเป่ยและอีกหลายมณฑลจะต้องจมบาดาลไปไอ้เจ๊กโสโครกเฮงซวยขอให้พวกมึงชิบหายให้หมด กลัวไม่กลัวถึงกับระเบิดเขื่อนปล่อยน้ำเนี่ยหวงนักนะอยากได้น้ำไม่ใช่เหรอไอ้สีสาธุจงจมบาดาลทุกมณฑลไอ้โคนหวงน้ำท่าเรือการเดินเรือของเชียงแสนนี่ป่นปี้เพราะความระยำของไอ้สีเย็ดแม่นะประชาชนทั้งหลายเจอปีเสียที่ไหนนะเอามีดไปกรีดตูดมันให้หมดค่ะพี่น้องตบปากมันด้วยไอสัตว์ในนิยายประจำชาติเจ๊กเจ๊งบงนี่มันอุบาทพอๆกับไอ้มินอองไลน์นี่แหละประชาชนของมันล้มตายด้วยโควิดมันยังจะปราบต่อนะเพราะเจ้าประคุณนะสีเกลอไอ้ตู่ฮั่นจันโอชาไอ้นี่ก็หมาเย็ดหีแม่มันทั้งคู่นะและในความเป็นจริงนะไอ้สนที่ลิ้มทองกูลไอ้เจ๊กกบฏนะมึงยึด สนามบินน่ะตอนมึงเป็นพันธมิตรน่ะมึงพิชิตปลาวานราดวายแดงมึงก่อการร้ายสากลเพราะยึดสนามบินนานาชาติมันคือกฎหมายสากลมันเป็นกบฏนะแต่มันรอดแถมได้รับการปูนบำเหน็จจากอิริพาหุรัตน์ศิริกิจชูรักได้เงินหลายร้อยล้านและก็ได้วางพระอาทิตย์ก็ไม่รู้ว่าเจ้าของเดิมเป็นใครนะคะแต่มาลัยเคยบอกไปแล้วว่าตอนที่ไอ้บอดภูมิพลมันขึ้นครองราชย์ภายหลังมามันก็ยึดวังคืนมากมายแล้วก็เล่นแร่แปรธาตุเป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์บางวังก็ขายให้รัฐบาลไทยอย่างปราสาทนรสิงห์ที่ไอ้ลอหกหลงกระโปกสร้างให้ชูรักร่วมเพศเนี่ยที่สำเร็จราชการไอรามราคบหนุ่มรูปงามเนี่ยครอบครองและเป็นสมบัติส่วนตัวพอหลังจากรวบอำนาจได้เสร็จสับไอสัตว์ภูมิพลก็ยึดคืนมาจากตระกูลพึ่งบุญหรือว่าพึ่งบุญพระเนี่ยของเจ้าพญารามราคบคู่ขาเนี่ยไอ้บอดขายให้รัฐบาลไทยเกือบ2 ล้านนะคะเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองเฉย แล้วก็ยึดวังปารุสจากตระกูลจักรพงศ์ลูกรักของสายเสาวภาผ่องศรีมาขายให้กรมตำรวจเวลานี้ก็เป็นที่ทำงานของอีตัน1,700กรรมาธิการตำรวจหญิงแห่งประเทศไทยอีตันกิ๊กคืนเดียวของไอสัตว์วชิราลงกรณ์นี่แหละเส้นสายปลายแตรดของการใช้เต้าไต่ของอีตันนะสนมคืนเดียวที่มึงไม่ได้ดึงดูดไอ้ซางหีแต่อีทอมขาทางนี่มันชอบอีตันมากนะอีทางจิ้นผิงเนี่ยมันชอบอีตันมันจ้องอยู่นะ
อ่า
โอ้
แล้วไอ้ภูมิพลก็ยึดวังเทเวศคืนจากตระกูลพึ่งบุญวังเทเวศที่รัชกาลที่5นี่สร้างให้ลูกจักรพงศ์ภูวนาถแต่ไอ้หกก็ไล่แล้วก็ยกให้หวานใจอนิรุทธเทวาตกทอดถึงทายาทก็คือตระกูลพึ่งบุญมหาเศรษฐีเชื้อมันไส้เดือนตลอดกาลไอ้ตระกูลอนิรุทธเทวากับรามราคบก็คือหม่อมไกรสอนน่ะลูกเมียน้อยของรัชกาลที่1ไอ้ทองด้วงอัปรีนั่นเองตระกูลอุบาทไอ้ไกรสอนเกนรกที่วางแผนร่วมมือกับเมียน้อยรัชกาลที่2อีออเรียมเนี่ยนะสำเร็จได้สักระยะไอ้รัชกาลที่3ก็ตอบแทนด้วยการฆ่าไอ้เกไกรสอนโดยอ้างว่าพฤติกรรมชายรักชายเนี่ยตระกูลอุบาทมันฆ่าพี่ฆ่าน้องฆ่าญาติไม่ว่าชายหรือหญิงโลภโมโทสันตั้งแต่เริ่มต้นไอ้หกนี่บิดาแห่งการไล่พี่ไล่น้องตัวเองเพราะความวิปริตทางเพศแต่ก็เจอไอ้ภูมิพลย้อนเกล็ดคืนยึดเรียบวังวิมานเมฆนี่ก็น่าจะเป็นของไอ้ตระกูลยุคคนนะคะ ไอ้สัตว์จุลเจิมที่กราบตีนอีชนีนุ้ยหน้าลิงแอร์โฮสเตสเก่าเนี่ยกราบไอ้ซางหีตระกูลเจ้าปลายแถวนี่มึงหน้าขำจริงๆไอ้จุลเจิมตอนนี้เวลานี้ก็ไม่รู้ว่ามึงอยากจะกราบตีนใครระหว่างอีนักโทษหญิงทางจิ้นผิงหรืออีพา5,000ผัวจ้าไอ้จุลเจิมไอ้ซางหีหรืออีทางจิ้นผิงเนี่ยมันแกะไม้สักทองของตระกูลมึงอ่ะที่วังนั่นนะวังวิมานเมฆอ่ะเอาไปขายก็เหลือแต่ไม้จำปาทาสีหลอกประชาชนนะเพราะปี62 6 61 62เนี่ยมันเหลือแต่โครงไม้นะ ไม่มีไม้สักทองเลยไอ้ควายจุลเจิมยุคคนนะไอ้ซางหีมันเป็นพระบิดาแห่งการยึดทรัพย์ของกลาบุรีก็เดี๋ยวมันก็จะเจอบิดาสีไอ้หอยจะไม่เหลืออะไรเลยตอนนี้น้ำท่วมบ้านมันหน้ามืดยึดดะแหละมึงคอยดูนะแล้วพูดถึงเรื่อง วัคซีนนะ ไอ้จอมหื่นเป็กสัญชัยเองตระกูลผัวอีธัญเรศรามนรงค์นะมันอ้างว่ามันต้องฉีดโม เดอร์นาเข็มที่2เพราะมันเหลือปอดข้างเดียวอุ้ยน่าสงสารท่านมหาเศรษฐีแดกการบินไทยจนรวยเช็ดเม็ดต่อยอดอีกมากมายปอดมึงเหลือข้างเดียวเหรอไอสัตว์ลูกมึงมีกี่ข้างฮะแล้วเมียมึงเนี่ยเหลือปอดกี่ข้างมีสิทธิ์ฉีดได้ยังไงว่าไอหมาเย็ดแม่โรงพยาบาลหัวควยนี่ฉีดวัคซีนดีๆให้คนรวยนี่แสดงว่าที่อเมริกาบริจาคมาอย่าหวังว่าจะหลุดมือมาถึงประชาชนนะประชาชนต้องฉีด
ทหารมันปาดไปก่อนเลยครับไอ้ไฟเซอร์กี่โดสกี่โดสมาเนี่ย
ต้องฉีดซีโนแวคเท่านั้นเข้าใจไหมไอสัตว์นพพลโกมารชุนนะไอเจ้าพ่อนกหวีดไฮโซก็ได้แอสตราเซเนกาครบเข็มที่2ไปตั้งนานแล้วที่ไปซื้อตัดหน้าตอนต้นปีน่ะและที่เขาบริจาคนะอีสัตว์ทางจิ้นผิงก็เอาไปขายโรงแรม ให้โรงพยาบาล เอกชนหมดเลยกูบอกคำเดียวว่านี่คือการล้างเผ่าพันธุ์คนจนด้วยโควิดและวัคซีนมรณะซีโนแวคไอ้ทหารหน้าหีก็ไหนมึงบอกว่ามึงรักพ่อมึงทำไมมึงกล้ามาตัดหน้าเอาของดีไปฉีดฮะ มึงฉีดที่ไม่ได้ฉีดคนเดียวมึงต้องฉีดทั้งครอบครัวมึงด้วยเพราะทหารจะฉีดคนเดียวไม่ได้เหมือนที่ยุโรปเนี่ยฉีด1คนคนในครอบครัวจะต้องฉีดด้วยไม่งั้นฉีดไปแล้วมันก็ยังจะมีโอกาสติดแล้วเมื่อวานมาลัยบอกว่าทหารตำรวจข้าราชการครูอาจารย์คนรวยทั้งหมดเนี่ยมีประมาณ2 ล้านกว่าคน
ครับ
แถมมันยังแย่งวัคซีนไปฉีดให้กับครอบครัวมันด้วยเนี่ยมันสร้างความเสียหายอย่างหน้าด้านๆไม่มีมนุษยธรรมใดๆทั้งสิ้นไอ้พวกนกหวีดไฮโซนะพวกมึงถึงไม่สนใจอะไรพวกมึงแอบฉีดวัคซีนดีๆไปหมดแล้วดูอองตวนปินโตนะก็ได้ฉีดจอห์นสันแอนด์จอห์นสันจากการเป็นสัญชาติฝรั่งเศสก็คนที่มีเชื้อสายยุโรปหรืออเมริกาหรือออสเตรเลียรัฐบาลเขาจะดูแลแม่งมันแย่จริงๆที่เกิดเป็นคนไทยไอ้ชนชั้นทาสไพร่ในกะลาบุรีและยังมีพวกหน้าโง่อีกตั้งหลายคนที่ไม่รู้ว่ากะลาแลนด์เนี่ยมันเป็นแดนสนธยาเป็นดินแดนแห่งชนชั้นที่เจ้ามันตีกรอบไว้แล้วศักดินาจะต้องได้แต่ของดีอยู่ดีกินดีรัฐบาลจะต้องดูแลชนชั้นหม่อมเจ้าหม่อมราชวงศ์นี่ได้เงินเดือนฟรีๆจนตายหานะไอ้พวกชิบหายพวกมึงนี่กอบโกยแดกยัดหาไม่มีวันจบสิ้นเข้ากันดีเป็นปี่เป็นขลุ่ยกับกองทัพนะเอาจริงๆนะตอนนี้มันเป็นสงครามไวรัสรอบเนี้ยเขาไม่ต้องการทหารขี้หีหรือสี่เหล่าทัพนะที่โง่ยิ่งกว่าควายนะมาเกะกะมาสร้างความบรรลัยให้ชาติออกไปไอสัตว์นะไอ้ลูกน้องสมุนของตระกูลไม่โดนทุกตัวไอ้ปรสิตและไอ้หน้าหีอนุทินนะเพิ่งจะพิจารณาร่วมโคแวกอะไอ้ชาติหมาลูกกะรีทั้งฝูงค่ะไอ้เย็ดแม่ความรู้สึกของมึงช้าไอ้ชิบหายไอ้จันไรทั้งหลายนะ
คนไทยซวย
กูขอสาปแช่งคนไทยซวยค่ะประชาชนทั้งหลายต้องลุกขึ้นมาลบมันให้หมดนะคะไม่มีความเมตตาปราณีอีกต่อไปค่ะตัวปลอมนั่นนี่มันออกมานะคะตอนนี้นะคะถ้าไม่สู้ก็ไม่เหลืออะไรขอ